เรียบร้อยเขียนท่านพิมพ์อะไรมาให้อ่านก็เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามอ่านง่ายดูง่าย ครับด้วยความเคารพครับขณะนี้พระสงฆ์องค์พระเถระดำรงสมณศักดิ์สิบหกรูปนะครับ พระเถระที่คุณได้ขึ้นสู่อาสนะพิธีแล้วขอกราบถวายความเคารพด้วยความเคารพอย่างสูงทุกรูปครับ
ดับไปแล้ว มันยังคิดไม่ยัง
กำลังต่อ กำลังต่อ ตัวตัวตัว
แอมพาวเวอร์ตัว เขาต้นขั้ว
ตรงนี้ไม่ไม่ไม่ในโบสถ์นี่ไม่ไม่ดังนะดังตรงของหอใหญ่ ก็ ดังแล้ว
ครับแล้วก็ขณะนี้พระเถราจารย์พระภาวนาจารย์ได้ขึ้นสู่อาสนพิธีนั่งปลกอธิษฐานจิต โยมทุกท่านดึงสายสิญจน์สายมงคลมาไว้ที่ศีรษะมาไว้ที่มือ ได้แล้วนะ แต่นั่งปลกอธิษฐานจิต วันนี้พระมหาเถระพระเถราจารย์ผู้ทรงคุณ ซึ่งท่านมาจากแผ่นดินที่ราบสูง เราไม่ต้องไปกราบไปหาท่านที่นู่นแต่ท่านมาเมตตาโปรดเราท่านทั้งหลายที่วัดใหม่สันติสุขนี้ ครับก็โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อหรือเราเรียกด้วยความเคารพว่าหลวงตาพระครูภาวนากิจจาธรวัดบ้านเก่าบ่อ แล้วก็มีท่านเจ้าคุณพระภาวนาสุตาภิรัตน์ วัดพิจโสภารามเป็นต้นเป็นประธาน นั่งปลกอธิษฐานจิต เก้ารูปโยมนะ ในพิธีเททองหล่อองค์หลวงพ่อพระประธาน บัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลแล้วจะได้เริ่มในพิธีบุญกุศลณกาลบัดนี้ จะได้ขอเจริญพรเชิญคุณชฎาพรบุญจิตเลิศ ได้เป็นผู้แทนของท่านสาธุชนทั้งหลายเป็นองค์เป็นประธาน
เดี๋ยวดูก่อนว่าไหนยัง
ในการจุดธูปเทียน
ยังไม่รู้ว่าไหน
บูชาพระรัตนตรัยขอเจริญพรเชิญคุณโยมชฎาพรบุญจิตเลิศ
ยังยังยังหาไม่เจอเดี๋ยว มีครับเดี๋ยวดูมันต้องมันแยกกันอยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อได้จุดธูปเทียน ถวายสักการะพระรัตนตรัยแล้วก็จะได้ นำท่านทั้งหลายได้ บูชาพระไหว้พระ รับศีลตามพิธีกร ศาสนพิธีการทางศาสนาต่อไป ตอนนี้ท่านผู้แทนของเราหรือท่านประธานในพิธี คุณชฎาพร บุญจิตเลิศได้จุดธูปเทียนแล้วขอท่านทั้งหลายตั้งใจเหมือนเราได้ถวายความเคารพด้วย
ครับในลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระและสมาทานศีลนะครับ อิมินาสักกาเลนะ พุทธังปูเชมิ อิมินาสักกาเลนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินาสักกาเลนะ สังฆังปูเชมิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
อะระหะโตสัมมาสัม
ตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมะนังนิธิตัง
อามะ ภันเต
ปาณาติปาตา เวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานา เวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เว ระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทานิ สีเลนะสุขติยันต
สิาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันต
สิาธุ
ตัสมาสีลังวิโสธะเย
อามะพันเต วิปัตติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาศายาธัมมจักกัปปวัตตนะสุตังบรูธมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายาธัมมจักกัปปวัตตนะสุตังบรูธมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาสายาธัมมจักกัปปวัตตนะสุตังบรูธมังคลัง
จะก สโต อัตราคัจฉันโตเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสา สุนันโตสังฆโม กตัง ริตวานะเมตังสเมตา อาทัน ตา อวิกิตจิตาปริตัง อนัน ตุ สัพเพกาเมจารูเป กิริสิกรตเต จันตริเก วิมา เน ทิเประเทจา คาเมตรุวนาคาเม เกหาวตุมหิเก เต ภุมาจายันโตเทวาชลตลาวิสเม ยะกะกันทปนา
เขาโอนตัง
ติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนัง สาโทเมสุนัน โต ธัมมาสวานกาโล อายัมปทันตา
ถวายที่อาจารย์เลยนะ โมทนา พระมหาเจริญ
ธัมมาสวานกาโล
ใช่ใช่
อายัมปทัน ตา ธัมมาสวานกาโล อายัมปทันตา
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณัง คัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิสัมพุทเท อาทเวสัญจตวาทสัญจสหัสสเก ปัญจสัทสหัสสานินามามิสิรสาอาหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามา มิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสาเพอุปัฏฐเว อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญจ สัญจจตุเวสติสหัสเกทัสสะสะสหัสสานินามามิสิรสา
หังเตสังธัมมัง
จะสังฆัญจะอาทะเรนะนามามิหังนมการ นุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเว อเนกาอันตรายาปิวินาศ ตุอาเสสโตสัมพุทเทนวุตรสเต อาตจัตตาลิสสหัสเก วิสติสหัส สานินามามิสิรสาอาหังเตสังธัมมังจะสังฆัญจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเว อเนกาอันตรายาปิวินาศ ตุอาเส สาโต นะโม อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโม ตมะธัมมาสสวะคาตาเทวเตนิทนะโมมหาสังฆาส ติวิโสรสีรติทิโนนะโมโอมัตยา ทาสรตนาตยาสสาธุกังนะโม เตตาสตาสวะตุตยาสปินะโมการปภาเวนวิกาจันตุปัตตวานโม รานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพะ นะโมการาสเตเทนวิ มิโหมิเตชวา
อนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมพุทธิตวาตถาคโต ปะธมังยังอเทเสสิธัมมจักกังอนุตตรัง สัมมเทวะปวัตเตนโต โลเกอปติวัตติยังยะถาคตาอุโภอันตา ปฏิปฏิจะมัจจิมาน จตุสวริยสัจเจโสวิสุทธังญาณทัสนัง เทสิตังธัมมราเชนะสัมมาสัมโพธิกิตนัง